สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบลเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ และในคลิปนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวจากหนังสือไตรภูมิค่ะ ซึ่งนะคะในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนที่ 7 กันแล้วนะคะ เรื่องราวยังดำเนินอยู่ในช่วงของนรกขุมต่างๆนะคะ ซึ่งเมื่อตอนที่แล้วนะคะเบลก็ได้อ่านกันถึงเรื่องของกรรมที่นำไปสู่อเวจีมหานรกนะคะ ซึ่งหลวงพ่อท่านก็ได้อธิบายลักษณะของนรกนะคะ ไว้อย่างละเอียดเลยค่ะ รวมทั้งนะคะท่านก็มีเคสตัวอย่างนะคะ ให้ดูด้วยค่ะว่าใครที่ไปอยู่ที่นั่นบ้างแล้วนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะได้รู้จักนะคะกันแบบบ่อยๆมากๆนะคะ ก็คือท่านพระชวทัตนั่นเองค่ะถ้าหากว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ ก็กลับไปย้อนฟังได้เมื่อคลิปที่แล้วค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เรื่องที่เบลจะนำมาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังเนี่ยก็อยู่ในเรื่องที่ 7 ค่ะ นรกบริวารอุสสุทนรกขุมที่ 1-4 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยค่ะ นรกบริวารอุสสุทนรกขุมที่ 1-4 ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และพระคุณเจ้าที่เคารพ สำหรับวันนี้มีโอกาสมาพบกับพระคุณเจ้าและพุทธบริษัทตามปกติ วันพุธที่แล้วได้พูดไปจนจบเกมถึงอเวจีมหานรก แล้วก็มาไล่เบี้ยกันถึงบุคคลที่อยู่ในมหาอเวจีนรก ทั้งนี้ก็เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้ทราบชัดว่าคนที่ตกนรกคืออเวจีมหานรกจะมีกรรมอะไรบ้าง ความจริงกรรมที่ทำให้ตกอเวจีมหานรกมีมากกว่านั้น ขอได้โปรดทราบว่ากรรมที่ทำให้ลงอเวจีมหานรกเป็นอกุศลกรรมอย่างหนัก ถึงแม้ว่าของจะเบาแต่ก็ตกหนักด้วยอำนาจของจิต ก็ลงอเวจีได้ ตัวอย่างเช่นของสงฆ์ของสงฆ์จะเป็นต้นหญ้าก็ดี เศษไม้ก็ตาม เศษกระเบื้องก็ตาม ถ้าอยู่ในอำนาจของสงฆ์เรานำไปแม้แต่ชิ้นเล็กๆ ท่านก็กล่าวว่าลงอเวจีมหานรก ทีนี้เรื่องของนรกจะมีอะไรบ้างก็ช่างเถอะ เพราะว่าภาระใดๆที่จะลงนรก ท่านก็กล่าวไว้แล้วในเรื่องของนรก สำหรับวันนี้จะมาพูดกันถึงนรกบริวาร ที่ว่านรกขุมใหญ่นั้นมีบริวารอยู่ด้านละ4ขุม เป็นอันว่าเราจะออกเดินทางด้านทิศตะวันตก ตะวันออก ทิศใต้หรือเหนือก็ตาม ต้องผ่านนรกบริวาร4ขุม สมมุติว่าตกนรกขุมที่1 เมื่อจบเกณฑ์ของนรกขุมที่1แล้ว ต้องเดินมาทางนรกขุมที่2 เพราะกฎของกรรมยังไม่สิ้น แต่ก็ต้องผ่านนรกบริวาร4ขุมก่อน เมื่อออกจากนรกขุมที่2 จะไปเลยหรือจะลงขุมต่อไปก็ตาม ก็ต้องลงนรกอีก4ขุมก่อน ที่เป็นนรกบริวาร นี่เรื่องของนรกแปะเจี๊ยะเป็นนรกขุมใหญ่และนรกบริวารนี่เล่นงานเรามาก ทีนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทที่รับฟังโปรดทราบ เรื่องของนรกก็ดี เรื่องของสวรรค์ก็ดี เป็นของจริง วันนี้เรามาดูนรกบริวารกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตามพระบาลีท่านเรียกว่า เป็นที่รวม นรกบริวารสี่ขุมนี้ ชื่อรวมเรียกว่า อุสสุทนรก จะแปลว่าอะไรไม่สำคัญ มัวแต่นั่งแปลกันอยู่ก็สิ้นเรื่อง เอาอะไรไม่ได้ อุสสุทนรกนี่แบ่งนรกออกเป็นสี่ขุม เรียกว่าถ้าจัดเป็นแผนกก็เป็นสี่แผนก อุสสุทนรกจัดเป็นกอง นี่เปรียบเทียบเป็นหน่วยราชการ กองนี้แบ่งแผนกไปเป็นสี่แผนก แผนกที่1เรียกว่าคูถนรก แผนกที่2เรียกว่ากุกุรนรก แผนกที่3เรียกว่าอสิปัตตนรก แผนกที่4เรียกว่าเวตรณีนรก นี่รวม4แผนกด้วยกัน สำหรับแผนกที่1คือนรกขุมแรกที่ออกจากนรกขุมใหญ่แล้วต้องผ่าน นรกขุมนี้ชื่อว่าคูถนรก คูถะในที่นี้ก็แปลว่าคูด ว่ากันง่ายๆก็คือขี้ จะเรียกว่าอุจจาระมันก็สละสลวยไป คูถะนี่แปลว่าขี้หรือของสกปรก ทีนี้นรกขุมนี้มีขี้มาก เหม็น ขี้นี่ร้ายแรงมาก เหม็นด้วย แล้วก็ร้อนเหมือนถ่านเพลิง มีขี้สุกแดง เนื้อขี้เป็นเหล็ก เนื้อขี้นี้ไม่ใช่ขี้เหลวๆ เหมือนขี้คนขี้สุนัข นี่อย่าหาว่าพูดหยาบนะ ความจริงขี้หรืออุจจาระก็มีสภาพเหมือนกัน แต่มนุษย์ส่วนมากเรียกว่าขี้ นานๆหลายๆปีจึงจะเรียกอุจจาระ ผลที่สุดก็แปลว่าขี้เหมือนกัน มันก็ไม่หยาบ เป็นชื่อจริงของมัน เป็นภาษาไทย อุจจาระน่ะ เป็นภาษาแขก เรียกกันว่าภาษาบาลี หรือภาษามคธ ไม่ใช่ภาษาของเรา นี่พูดให้คนไทยฟัง ไม่ได้พูดให้แขกฟัง ก็เลยใช้ภาษาไทย นรกขี้ขุมนี้ นอกจากมีขี้แล้วก็มีหนอนปากเหล็ก หนอนตัวใหญ่มาก ปากเหล็กเมื่อบรรดาสัตว์นรกขุมใหญ่เข้าไปถึงนรกขุมเล็กนี่แล้ว บรรดาหนอนทั้งหลายก็พากันยื้อ เพราะเวลาที่เข้าไปนรกขุมนี้ เนื้อหนังบริบูรณ์ดี เรียกว่าอ้วนพีเป็นอาหารของบรรดาหนอนทั้งหลายได้ บรรดาหนอนทั้งหลายเห็นเข้าก็พากันเข้ามากัดกิน เมื่อบรรดาหนอนกัดกินก็เกิดความเจ็บปวด ไอ้ตัวใหญ่ก็กินข้างนอก ตัวเล็กก็เข้ารูจมูกบ้าง รูหูบ้างเที่ยวกัดกินภายใน จะกินอยู่เวลาเท่าไรท่านไม่ได้กำหนดไว้ เวลาที่หนอนทั้งหลายกัดกินเนื้อหมดไป มันก็เกิดขึ้นมาใหม่ ไอ้หนอนก็กัดกินต่อไป จนกว่าจะสิ้นกฎของกรรม ร้อนก็ร้อน เจ็บก็เจ็บ กินอะไรก็ไม่ได้ หนีก็ไม่พ้น หนอนรุ่นใหญ่ก็ลัดเสียกระดิกกระเดี้ยไม่ได้ ไอ้รอบๆบริเวณขี้ก็ร้อนจัด ลัดดึงตัวเข้ามา เหม็นก็เหม็น นี่เป็นนรกพิเศษ เขาเรียกกันว่านรกดอกเบี้ย นรกขุมที่หนึ่งผ่านไปนะ สำหรับนรกบริวารก็ลองนึกดูสิว่ามันดีหรือไม่ดี ทั้งร้อน ทั้งเหม็น ทั้งเจ็บ แล้วก็ไม่มีทางจะดิ้นจะรนหนีไปไหนได้ อยู่อย่างนั้นตลอดกาล น่าอยู่หรือไม่น่าอยู่ก็ตามใจท่านผู้ฟัง อ้าว ว่าจะเดินนำเที่ยวมาคุยกันเสียแล้ว อ้าว เดินกันต่อไป เดินไปมหานรกขุมที่สองสำหรับนรกบริวาร นรกขุมที่สองนี่ชื่อว่ากุกุระนรก นรกขุมนี้แปลว่าเถ้ารึง คำว่าเถ้ารึงนี่แหมรู้สึกว่าเข้าใจยาก เอาขี้เถ้าก็แล้วกัน แต่ขี้เถ้านี่มันเหนียว มันจับกันเป็นใยเป็นสาย ไม่เหมือนขี้เถ้าหัวงอกในเตาไฟของเรา ขี้เถ้าหัวงอกน่ะ ไม่ใช่ขี้เถ้าหัวล้าน เดี๋ยวคนหัวล้าน ฟังอยู่แล้วก็จะเดือดร้อน ขี้เถ้าหัวงอกไม่ใช่ขี้เถ้าหัวล้าน เป็นนั้นว่าขี้เถ้าหัวงอกของเรามันไม่จับตัว แต่ถ้าว่าขี้เถ้าอันนี้มันยืดกันเป็นสาย แล้วก็เป็นเถ้าเหล็กไม่ใช่เถ้าปุย เป็นเถ้าเหล็กแดงเผา เวลาที่ออกจากนรกขุมที่หนึ่งแล้ว เข้าไปถึงนรกขุมที่สองก็ไม่ถูก พูดกันง่ายๆเรียกว่าเส้นใยเหล็กดีกว่า เท่าเส้นใยเหล็กรัดติดเจ็บ รัดเข้ามาแน่น หายใจหายคอไม่ออก แล้วก็มีความร้อนเหมือนกับมีเหล็กแดงมารัดตัวเข้าไว้ ท่านผู้ฟังก็ลองคิดดูก็แล้วกัน คิดดูว่ามันจะเป็นการทรมานเพียงใด รัดเข้าจนเจ็บแล้วก็ยังไม่พอ ยังมีความร้อนเผาตลอดตัว ไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะ มันคลุมตัวหมด ลงไปแล้วก็จมลงไปในเถ้ารึงเลย เพียงแค่เราเอาไฟธูปมาแตะนิดเดียวเราก็ทนไม่ไหว นี่ลองเอาเหล็กเส้นเล็กๆ เผาไฟแดงโชน แล้วก็มาหุ้มตัว เอาไฟเผาไว้ตลอดเวลา ลองคิดดูว่ามันจะมีความทรมานลำบากยากแค้นเพียงใด เจ็บแสบเพียงใด ทุกขเวทนาเพียงใด นี่สำหรับนรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่สอง แล้วก็ไม่แน่เหมือนกันว่าอายุเท่าไหร่ เพราะท่านไม่ได้บอก ผ่านนรกขุมที่สองมาแล้ว ก็เข้านรกบริวารขุมที่สามบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระคุณเจ้าที่กำลังติดตามมา กรุณามองข้างหน้า เหลียวไปข้างหลัง ขุมที่หนึ่งเต็มไปด้วยขี้อุจจาระขี้นรก นอนปากเหล็ก ขุมที่สองมีขี้เถ้ารัดลึงแดงไปทั้งตัว มองดูสัตว์นรกเหมือนกับถ่านเพลิงกองไว้ ทีนี้เราจะเดินไปข้างหน้าสักนิด ขุมที่สามน่ารื่นรมเหลือเกิน ขุมที่3นี่ไม่น่ากลัวเลย ท่านพุทธบริษัท น่าอยู่ ท่านมองไปดูข้างหน้า ท่านจะเห็นต้นมะม่วงงาม มีสาขาเขียวพรึบไปทั้งต้น แล้วก็ทั้งต้นมะม่วง มีลูกโยเยียห้อยเป็นระยะน่ากิน มันเป็นสถานที่น่ารื่นรม เป็นสวนมะม่วงเราดีๆนี่เอง ตอนข้างล่างเป็นที่ราบเรียบรื่นรม หมายความว่าสะอาดสะอ้านไม่มีผงน่านอนพัก เมื่อบรรดาสัตว์นรกทั้งหลาย ออกจากนรกขุมที่2แล้ว เห็นต้นมะม่วงเขียวพลึบ มีลูกห้อยเป็นระยะลงมา อาศัยที่บรรดาสัตว์ทั้งหลายตกนรกมาสิ้นกาลนาน มีความหิว นี่ท่านทั้งหลายอย่าคิดนะว่าสัตว์นรกทั้งหลายไม่หิว มันหิวตลอดเวลา มีความต้องการอาหารตลอดเวลา ตั้งแต่มาตกในนรกขุมใหญ่ แต่ว่าเวลาที่จะกินมันก็ไม่มี ตอนนี้มาตกนรกบริวารขุมที่1 ขุมที่2แล้ว พอขึ้นมาเห็นดงมะม่วงเข้าก็มีความดีใจ ว่าดงมะม่วงดงใหญ่นี้เป็นอาหารอันโอชะของเรา แล้วก็เป็นสถานที่รื่นรม สมเจตนาที่เรามีทุกข์มาตลอดกาล วันนี้แหละเราจะได้อาหารบริโภค เราจะกินให้อิ่มหนำสำราญพอกับความต้องการที่ว่ามา เมื่อเห็นต้นมะม่วงเข้า ต่างคนก็ต่างวิ่งเข้ามาที่โคนต้นมะม่วง หวังจะปีนป่ายไต่ขึ้นไปเก็บมะม่วงมาบริโภค แต่ว่าท่านพุทธบริษัท ความปรารถนาของพวกสัตว์นรกไม่สมหวัง เมื่อบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายยังไม่สิ้นกรรม วิ่งเข้าไปที่โคนต้นมะม่วง พอตั้งท่าตั้งทางจะปีนป่ายต้นมะม่วง บางคนก็ขึ้นไปบ้าง หวังจะได้ลูกมะม่วงกิน เจ้ามะม่วงต้นนี้ก็แผลงฤทธิ์เป็นมะม่วงยักษ์ขึ้นมาทันที ไม่ใช่มะม่วงใหญ่นะ มะม่วงยักษ์ หมายความว่าบรรดาใบก็ดี ลูกก็ดีของมะม่วง กลายเป็นหอกเป็นดาบไปหมด ต้นมะม่วงก็เต็มไปด้วยขวากหนามและมีความร้อน สัตว์ที่ปีนขึ้นไปทนไม่ได้ก็หล่นลงมา แล้วใบและลูกทั้งหมดก็พากันโปรยปลายหอกดาบ กลายเป็นหอก กลายเป็นดาบ มาทิ่มแทงสัตว์นรกทั้งหลายที่อยู่ใต้ต้นมะม่วง ต่างคนต่างรับความเจ็บปวด มันแม่นเสียด้วย ไม่ใช่ลงมาแล้วไม่ถูกใครเลยนะ หอกแต่ละเล่ม ดาบแต่ละเล่มลงมาก็ตรงสัตว์พอดี ไม่ใช่เหมือนมะม่วงธรรมดา เวลาปล่อยลูกลงมาเมื่อเรานอนอยู่โคนต้น บางทีมันจะหล่นใกล้ๆเราที่เราต้องการ แต่มะม่วงสำหรับนรกนี่ไม่ใช่อย่างนั้น มันลงแม่น ลงมาละเป็นถูกละไม่ว่าใคร บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นผิดหวัง มะม่วงต้นนี้ไม่เป็นเรื่องเสียแล้ว เราจะกินลูกแต่ลูกกับใบกลายเป็นหอกเป็นดาบ มาไล่ทิ่มแทงสับฟันเอาแบบนี้ไม่ไหว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนรกขุมนี้ไม่มีนายนิรยาบาลควบคุม ก็เลยพากันวิ่งหนีโคนต้นมะม่วง คิดว่าจะปลอดภัย แต่พอหนีไปได้ไม่ไกลก็ปรากฏว่ามีกำแพงเหล็กขึ้นทั้ง4ด้าน กันไม่ให้สัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นวิ่งหนี สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อพบกำแพงเหล็กก็หันมาอีกที หวังว่าจะหนีไปทางอื่น ก็พบสุนัขขนาดใหญ่เท่าช้าง โตกว่าตัวมาก มาไล่กัดกินเป็นพลวัน ไล่แทะไล่กัด ไล่กินจนกระทั่งเนื้อหมดเหลือแต่กระดูก แล้วเนื้อก็เต็มขึ้นมาใหม่ วิ่งหนีกลับเข้าไปโคนต้นมะม่วง ใบและลูกมะม่วงก็หล่นมาเป็นหอกเป็นดาบ หนีออกไปก็ถูกไล่กัดกิน ทรมานอย่างนี้จนหมดวาระ กี่ปีนี่ท่านไม่ได้บอกนะ แต่ว่าอย่าลืมเวลามันมากเหลือเกิน เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัท ชมละครฉากที่3ของนรกบริวารพอสมควร ประเดี๋ยวเวลาหมด เขากำหนดเวลาไว้ให้30นาที แต่ก็ไม่ค่อยจะเต็มนัก เพราะขืนเต็มนัก มันก็ไม่ได้จะไปค้ำหน้าค้ำหลังเขาเข้า เวลาของคนอื่นเขาจะล้ำเข้ามา ต่อไปมองไปดูข้างหน้ามีอะไร ออกจากนรกขุมที่3แล้ว ข้างหน้าของเราโน่น แม้มีแม่น้ำใส น้ำใสสะอาด น่าอาบ น่ากิน ลองโดดลงไปเล่นไหม แต่อย่าลืมนะ เวลานี้เรายังอยู่ในบริวารของนรก บรรดาท่านพุทธบริษัทและพระคุณเจ้าที่เคารพที่ติดตามมา โปรดอย่าเข้าใจผิด คิดว่าน้ำนี่เป็นน้ำเมืองมนุษย์ อย่านะ อย่าลองกับนรก ถ้าขืนลองแล้วก็เกิดเป็นพิษ พอดีกันแน่ ออกจากนรกขุมที่3แล้ว ค่อยๆย่องไป อย่าเดินเร็วนัก ประเดี๋ยวจะไม่เห็นอะไร เดินเร็วนักมันไม่ดี ช้าๆ ได้พลาเล่มงาม มองดูไปข้างหน้า เห็นแม่น้ำใสยาวเหยียด ใหญ่กว่าแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งเยอะแยะ ฝั่งฟากโน้น มองด้วยอำนาจของตาอันเป็นทิพย์ มองเห็นลิบๆ คล้ายๆกับขอบของทะเล แม่น้ำก็มีความยาวไม่จำกัด ตามอำนาจกฎของกรรมของสัตว์ สัตว์มากก็ยาวมาก สัตว์นรกน้อยก็ยาวน้อย มันยืดมันหยุ่นได้ เมืองนรกไม่เหมือนเมืองมนุษย์ เมืองมนุษย์นี่มีอะไรก็เท่านั้น จะกว้างไปบ้าง แคบไปบ้าง จะสั้นไปบ้าง ยาวไปบ้าง กว่าปกติก็ไม่มากนัก แต่รู้สึกว่าจะไม่พอดีกับคน บ้านสร้างไว้ใหญ่ บางทีคนมาประชุมน้อย บ้านว่างไป บ้านบางหลังทำไว้เล็ก คนมามาก แคบไป เมืองนรกเขาไม่อย่างนั้น ถ้าคนมากบริเวณก็ใหญ่ ถ้าคนน้อยบริเวณก็เล็ก ตามกำลังของคนของเขาดีเป็นอัตโนมัติ คราวนี้เดินมาพบนรกบริวารขุมที่4 อันนี้เรียกเวตรณีนรก แต่ความจริงไม่น่าจะเป็นนรกเลย มีน้ำใสสะอาด มองแล้วเห็นลึกลงไปจนกระทั่งถึงเกือบถึงพื้นดินข้างล่าง ใสจริงๆ ถ้าจะลองเอาหินโยนลงไปเข้าใจว่าหลายวา ที่เราจะเห็นหินก้อนเล็กๆจมลงไป แต่ว่าแม่น้ำสายนี้มันเป็นทิพย์ มองดูกันต่อไป โน่นเหลียวดูนรกขุมที่3มีต้นมะม่วงแพรวพลาวพลึบพลับไปด้วยดอกและผล สัตว์ทุกคนกำลังทนทุกขเวทนา เพราะลูกมะม่วงและใบมะม่วงเป็นหอกเป็นดาบ ก็วิ่งหนีออกมา ปรากฏว่ามีสุนัขตัวใหญ่ๆไล่กัดกินแทะดึงกระดูก แต่ตายไม่เป็น สัตว์นรกไม่มีตาย ในที่สุดเมื่อร่างกายบริบูรณ์ใหม่ หมาก็กินใหม่ วิ่งหนีหมาเข้าดงมะม่วง หอกดาบจากดงมะม่วงก็หล่นลงมาทิ่มแทง พอสิ้นกรรมจากนรกขุมนั้นแล้ว ต่างคนต่างเดินลอยนวลออกจากกำแพงเหล็ก เมื่อออกมาจากกำแพงเหล็ก หอกดาบก็ไม่รบกวน สุนัขก็ไม่รบกวน อากาศเย็นสบาย บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายต่างก็พากันคิดว่า เวลานี้เราพ้นทุกข์แล้ว ยิ้มแย้มแจ่มใส อิสรภาพมีสำหรับเรา ทางมันมีไปเฉพาะหาเวตรณีนรก พอเดินมาได้ไม่เท่าไหร่ ใกล้บริเวณเวตรณีนรก นรกแม่น้ำใส บรรดาสัตว์ทั้งหลายอาศัยที่มีความร้อนเผาผลาญมานาน แล้วก็มีความกระหายน้ำ มีความร้อน กลุ้มใจอยากจะอาบน้ำมานาน พอเห็นแม่น้ำใสมีอยู่ข้างหน้า ต่างก็พากันดีใจเหมือนกับเห็นต้นมะม่วง ตั้งใจว่า แหม ความเย็นไม่มีสำหรับเรา เราถูกไฟเผามาสิ้นเวลานาน ความกระหายอยากจะกินน้ำก็ปรากฏมานาน เห็นน้ำข้างหน้าเป็นแม่น้ำใสก็ชื่นใจ บอกประเดี๋ยวเถอะ เราจะอาบน้ำให้สบาย เราจะกินน้ำให้สบาย จะว่ายน้ำดำหัวเล่นให้สบาย สมกับที่เราถูกลงโทษมาจากกองไฟสิ้นเวลากาลนาน เมื่อบรรดาสัตว์ทั้งหลายดำริดังนี้แล้ว มันใกล้แม่น้ำเข้าไปก็วิ่ง ดีใจ มีความรื่นเริงบันเทิงใจ วิ่งได้ วิ่งลงไปปรารถนาจะโดดลงไปในน้ำ เมื่อไปถึงแม่น้ำแล้ว ไม่ตั้งท่าละ โดดตูมเลยทีเดียว ดีใจ จะกินน้ำก็ได้ จะอาบน้ำก็ได้ น้ำก็ใสสะอาด แต่พอโดดลงไปจากฝั่ง ยังก่อน ยังไม่ถึงน้ำ แม่น้ำใสสะอาดนั้นเขาไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าไอ้ต้นหวายใหญ่ๆที่มีหนามยาวแล้วก็คมนี่สิ ไม่รู้ว่ามันปรากฏขึ้นมายังไง มันโผล่ขึ้นมาขวางไว้ สัตว์ทั้งหลายที่โดดลงไปก็ค้างอยู่บนหวาย ไอ้หนามหวายก็ทิ่มก็แทง หวายเท่านั้นยังไม่พอ หวายกลายเป็นหวายเหล็ก และเป็นหวายที่ถูกไฟเผาจนแดงโชน เอาละสิ ความร้อนคมของหนามหวายมันก็ทิ่มมันก็แทงเสียจนแย่ ความร้อนก็ร้อน สัตว์ทั้งหลายก็ดิ้น อีกคราวนี้สิ้นความหวังเสียแล้ว ว่าจะอาบน้ำ ดิ้นไปดิ้นมา ดิ้นมาดิ้นไป ในที่สุดก็หล่นลงไปในน้ำ น้ำที่ใสสะอาด เข้าใจว่าเยือกเย็นจัด เปล่า กลายเป็นน้ำกรด สัตว์ทั้งหลายที่หล่นลงไป น้ำกรดกัดแสบเป็นแผลไปหมดทั้งตัว แล้วก็ว่ายหนีน้ำกรดว่ายไปว่ายมาไม่รู้จะขึ้นที่ไหนหวายมันก็กันเข้าไว้ว่ายไปว่ายมาก็ปรากฏว่ามีดอกบัวโผล่ขึ้นมาในระหว่างกลางแม่น้ำดอกใหญ่ๆบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็ดีใจคิดว่าดีละเจ้าหวายจันไรทำอันตรายแก่เราแล้วเจ้าน้ำนี่เล่าก็เป็นน้ำแสบเราคิดไม่ถึงเลยเวลานี้ดอกบัวใหญ่มีอยู่สวยๆเราจะอาศัยดอกบัว ก็ปีนป่ายขึ้นไปบนดอกบัวคราวนี้ได้ดีได้ดีเลยพอขึ้นไปบนดอกบัวดอกบัวนั่นก็กลายเป็นดอกบัวเหล็กเห็นดอกบัวธรรมดาพอขึ้นไปแล้วกลีบมันกลายเป็นเหล็กทั้งหมดมันกลายเป็นเหล็กมีความคมมันก็เลยบาดตัวขยับเขยื้อนตัวไม่ได้มันคมจัดเป็นกรดบาดเส้นเนื้อหนังหลุดไปบ้างเวอะหวะไปหมดทั้งตัวบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายกลัวต่อความเจ็บทนทุกข์ทรมานไม่ไหวกระโดดจากดอกบัวหนีลงไปในน้ำลงไปในน้ำก็เจอกับความแสบของน้ำเข้าอีกเพราะเป็นน้ำกรดคราวนี้สัตว์ทั้งหมดก็คิดว่าจะดำหนีลงไปข้างล่างดำลงไปหาภาคพื้นข้างล่างก็ไปพบหอกพบดาบทิ่มแทงเข้าอีกในน้ำนี่เป็นอย่างนี้เป็นอันว่าสัตว์นรกทั้งหมดไม่พ้นจากการทุกข์ทรมานนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาสัตว์ทั้งหลายต้องเสวยทุกขเวทนาจากนรกบริวารนี้ไม่ทราบว่านานเท่าไหร่ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่มันกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะไม่รู้ถ้าจะถามว่าทำไมจึงไม่รู้ก็ตอบว่าที่ไม่รู้เพราะว่าท่านไม่ได้บอกไว้ ที่พาบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายและพระคุณเจ้าไปเที่ยวนี่ความจริงไม่ได้ใช้ฌานใช้ญาณใช้สมาบัติอะไรไปคนพูดไม่ใช่ผู้วิเศษที่พาไปเที่ยวได้อย่างนี้ก็เพราะว่าอ่านตามหนังสือนะมันถึงไปได้ได้คล่องจะนรกขุมไหนก็ได้จะไปสวรรค์ขุมไหนก็ได้เพราะไม่ได้ไปเองไปตามหนังสือ เวลาจะเข้าไปถึงไหนก็ต้องขออนุญาตใครเพราะอะไรเพราะว่าเวลาปากพูดนี่ต้องขออนุญาตใครที่ไหนไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเอาละบรรดาท่านพุทธบริษัทวันนี้ชมนรกบริวารกัน4ขุมพอสบายสบาย และก็สำหรับนรกขุมใหญ่และนรกบริวารนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทโปรดทราบว่าเป็นนรกที่มีโทษไปจากกรรมบท10ความจริงก็อยากจะอธิบายกรรมบท10ให้พุทธบริษัทฟังเหมือนกันแต่เห็นว่ามันเป็นหญ้าปากคอกเกินไปที่กล่าวว่าเป็นหญ้าปากคอกก็เพราะว่าบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายฟังเทศจากพระมาเป็นปกติสมาทานศีลมาเป็นปกติเรียกว่ารู้เรื่องราวของกรรมบท10กันมาเป็นปกติถ้าจะพูดมากคล้ายๆกับเอามะพร้าวมาขายสวนมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่ว่าในตอนท้ายสุดที่จะจากนรกขุมนี้ไป มาซ้อมความเข้าใจไว้อีกสักนิด ว่ากรรมบททั้ง10ประการมีอะไรบ้างถ้าหากว่าท่านทั้งหลายอยากมานรกขุมใหญ่ก็มาละเมิดกรรมบท10ประการเข้าไว้ไม่เป็นไร มีโอกาสมาได้ ถ้าไม่ต้องการจะมาก็โปรดปฏิบัติตามนี้ 1. งดการฆ่าสัตว์เด็ดขาด 2. งดการลักทรัพย์เด็ดขาด ลักทรัพย์ คดโกง ยื้อแย่ง ปล้นสะดม จี้เหมือนกัน 3. งดการละเมิดความรัก ทั้งผัว ทั้งเมีย ทั้งลูก คนใช้ คนในความปกครองของคนอื่น เด็ดขาด โดยไม่ได้รับอนุญาต ถ้าขออนุญาตแล้วทำได้ ผู้ปกครองท่านอนุญาตนะ ไม่ใช่เจ้าตัวอนุญาต นี่เป็นกายกรรม 3 สำหรับวจีกรรม 4 คือ ไม่โกหกใครเด็ดขาด ไม่ยุยงส่งเสริมส่อเสียดให้เขาแตกร้าวกันเด็ดขาด แล้วก็ไม่พูดคำหยาบเด็ดขาด ไม่พูดเรื่องที่ไม่เป็นสาระเด็ดขาด นี่เป็นวจีกรรม 4 สำหรับมโนกรรม 3 อารมณ์ของจิต ไม่เพ่งเล็งต้องการทรัพย์สินของบุคคลอื่นเด็ดขาด แล้วก็ไม่พยายามจองร้างจองผลาญใครเด็ดขาด แล้วก็มีความเห็นไม่คัดค้านคำสอนของพระพุทธเจ้าเด็ดขาด รวมความว่าท่านทั้งหลาย ถ้าทรงกรรมบท10ประการไว้ได้ ท่านก็ไม่ต้องลงนรกขุมใหญ่และนรกบริวาร ผู้ที่ออกจากนรกขุมใหญ่และนรกบริวารนี้ยังไม่พ้น ต้องไปถูกคิดดอกเบี้ยเฉพาะอย่าง ที่ยมโลกียนรกอีก เอาละสำหรับวันนี้จะไปเที่ยวยมโลกียนรกก็ไปไม่ทัน หมดเวลา สำหรับวันพุธหน้านะ บรรดาท่านพุทธบริษัท เดินต่อไปถึงยมโลกียนรก สำหรับวันพุธนี้ พักกันอยู่แค่เวตรณีนรกนี่ก่อน เอาละต่อจากนี้ไปเวลาจะหมดแล้วนี่ บรรดาญาติโยมทั้งหลายอาตมาก็ขอลาท่านกลับ หรือพักกันอยู่ที่นี่ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน และพระคุณเจ้าที่รับฟังทุกท่าน สวัสดี ก็ได้จบกันลงไปแล้วนะคะ กับนรกขุมบริวาร อุสสุทนรกนะคะ ขุมที่ 1-4 นั่นเองค่ะ หลายๆท่านก็นะคะ ฟังไปแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแค่นรกขุมบริวารนะคะ ก็ไม่น่าลงไปเที่ยวหรือลงไปอยู่เลยนะคะ ซึ่งหลวงพ่อท่านก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้อะค่ะ ในเรื่องของถ้าหากว่าไม่อยากจะไปตกอยู่ในนรกไม่ว่าจะขุมใดก็ตามนะคะ ก็คือให้รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์และกรรมบท10นั่นเองค่ะ และเรื่องราวต่อไปที่เบลจะนำเอามาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังนะคะ ก็เป็นเรื่องของยมโลกียนรกนะคะ ขุมที่ 1-2 นะคะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านโปรดกดติดตามช่องของ Wonderbelle เอาไว้ค่ะ เพื่อว่าเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่รับชมและรับฟังก่อนใครนั่นเองค่ะ สำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ แล้วพบกับเบลใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ